เอาละครับคุณผู้ชมครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ East Gamer กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Gartic.io เช่นเคยนะครับผมนะซึ่ง
ที่มันเอาไว้ใส่น้ำป่ะ
นั่นมันกระติก
นั่นมันกระติก
ไอ้สัตว์มึงอย่าเล่นมุกกันดิมึงฟังกูกัน
เปิดต้นคลิปเลยแหละ
ไอ้เหี้ยเอาตั้งแต่ต้นคลิปเลย คอนเทนต์เลยคอนเทนต์ขนาดนั้นเลย
เฟี้ยว
พี่เจมส์เขาไม่ได้ใส่น้ำ
เฟี้ยวไง
วันนี้ก็มาเยอะเป็นพิเศษนะวันนี้มาเยอะเป็นพิเศษวันนี้มากัน6คนนะครับซึ่ง
ธรรมดาเลยนะ
มีโดยผมแล้วก็แนะนำ ตามลำดับเลยไอ้นัท
ก็แนะนำแล้วไง
แนะนำสิ
เอาก็แนะนำแล้วไง
ไอ้สัตว์มึงก็บอกชื่อมึงก่อนดิ
เอาพี่เจก็บอกแล้วไง
โอเค
เออ
คนที่สามก็คนที่สามชื่ออะไร
ชื่อนุกูลครับผม
ผม
อะไรนะ
นุกูลครับ
นกกูล
ชื่อจริงไม่ชื่อในเกมไอ้สัตว์
คล้ายๆโตเกียวกวนไหม
อ๋อชื่อจริงชื่อนุครับ
ชื่อหนูโอเค คนที่สี่ ไอ้เหี้ยกูอยากอ่านชื่อไอ้สัตว์
ผมไอบอลแบบสุภาพแบบ <laughs> ผมไอบอลแบบสุภาพจาก part ที่แล้วครับ
กูเกลียดมึงว่ะชื่อเหี้ยเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้ไอ้คนที่ห้าน่ารักดีว่ะน่ารักดีน่ารักดี
เฮ้ย
ชื่อ
เกมครับเกมครับ
เออ
โอ้โห
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรคนที่ห้าครับคนที่ห้าชื่ออะไร
แหม่ไม่ไหวนะ เดี๋ยว ไม่ช่างทองเลยนะ
ผมชื่อเจมส์ครับชอบกินน้ำท่อมครับ
อ๋อแล้วคนที่หกครับคนที่หก
ชอบกินน้ำท่อม
ชื่อเส้นหมี่
อ่ะเงียบไปเหี้ย
ฮะ
เส้นหมี่
สมิง
เส้น
เส้น
ก็มี
หมี่
หมี
อะไร
อะไรวะ
อะไรวะหูกูยิ่งไม่ดีอยู่อะไรนะ
หูลิง
เส้นหมี่
เส้นหมี่เส้นหมี่
อ๋อเส้นมีไอ้เหี้ยกูรู้ว่าเสือนะเมื่อกี้สมิงเนี่ย
ใช่
เสือสมิง
อะไรวะ
โอเค
เดี๋ยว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 
จีนเลย
เดี๋ยว
โอเคต้องพูดว่ากดเริ่มเกมได้สัตว์
กี้ไม่มีใครขัดกูเลยกูไม่ได้ชื่อเกม
โอ้โห
โอ้
โอ้ โอ้โห โอ้ยากเลยทีนี้
เดี๋ยววะ
เปิด วาดกูไว้ก่อนเลย
นะ อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะอะไรคือเส้นตรง
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น skill วาด
แล้วมันเกี่ยวอะไรพระอาทิตย์วะ สักตัว เฮ้ยมันก็เหี้ย
skill วาด skill วาด ไอ้คอยไม่
นักคุณ
ขอ
เฮ้ยมัน
อะไร
คือนี่ไงโอ้ใครๆก็รู้ว่าอย่างนี้ก็รู้แล้วมั้งเนี่ย
อะไรวะ อะไรวะ
เฮ้ยถูกเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีคนรู้แล้ว
ถูกเว้ย
อะไรวะ
โอ้ภาพคนบ่งบอกอ่ะภาพคนบ่งบอกอ่ะ
อะไรวะ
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 ไอต่อไปกูต้องบ่อยละคราวนี้ไปเอามะม่วงเลยไอ้นู้ด้วยตัดไม้อยู่นะ
นี่ ดูมือก่อน
ไม่
ที่ไหนวะ
นี่มือถ้าเต้น
มา
โทกไงที่ไปกระโถก
ปูนี้ปีปี
อาชีพหมวดหมู่อาชีพเฮ้ยหมวดหมู่อาชีพ
อ้าวเหรอโทษโทษกูไม่รู้
อาชีพแบบอาชีพเร็วเร็วจะหมดเวลาแล้ว
มาถูกแล้วถูกแล้ว
อ๋อ อ๋อถูกแล้วพี่ โอ้
อ๋อ
เอา
กูไล่ทุกอย่างอะ
มีเงียบ
เฮ้ย
มีเงียบ
เอ้ยมีคำว่าชาวมีคำว่าชาวเร็วชาวอะไรชาวอะไร
นี่ ชาวเด้อชาวเด้อ
ชาวอะไร โอ้
ชาวเด้อ
โอ้ยเหี้ยเราจะพิมพ์ไปอีกเดียว
ไปตัวหนึ่ง
ชาว
ไอ้สัตว์
ใครชาว
enter ไปทัน
ชาวเดอร์
โอ
ชาวเดอร์ก็เฮียแล้วพี่
้
ชาวเด้อ
เจมส์
ชาวเด้อแม่
ครับ
โอ้โหไอ้นัดยากเลย
เฮีย
แล้วกูวาดไม่ค่อยเป็น
ไอ้เหี้ย
วาดนี้ไง
เฮ้ยมึงจำปลาไหลไฟฟ้ากูไม่ได้เหรอเออ
มันดูหมวดหมู่ยังไงอ่ะ
ไปทีละ
มัน
อะไรวะ
อย่างก็ได้
มันดูหมวดหมู่ยังไงอ่ะ
อาชีพ
เหี้ยอาชีพอะไรอ่ะ
ทำไม อะไรวะ
พระธรรมกายแม่พระธรรมกาย
ไม่ใช่ภาพแบบกูเลย เหี้ย แบบกูเลยทักไหม
โอ้โห
โอ
โอ้โห
้ ไอ้เหี้ย
อะไรวะน่ะ
อะไรอ่ะ
วัน
ทำไมมันยาวจังอ่ะ
เออกูยอมไปแต่
โอ้โหเยอะ
มันยาวจังอ่ะ
เป็น
โอ้โห
จะบอกว่าทำงานเกี่ยวกับป่าไม้
กรม
อะไรวะ
ป่า
<laughs>
เจนค่ะเจนนะคะหนูชื่อเจนที่อะไรเนี่ย
อะไรวะ
จะทำแม่ง
กูไม่มีใครรู้แน่เลยเนี่ย
อะไรวะ
เฮ้ยมีคนรู้
เอาเอาเอาถูกไอ้
สับปะเลอพ่อ
เหี้ย
อะไรวะ
มึงอย่างนี้เหรอ
อะไรวะ
ถูกกันได้ไงวะ
อาชีพที่อะไรวะ
เหี้ยอะไรวะ
คืออะไรวะ
เฮ้ยดูโอ้โหทำการบ้านมาดี
เฮ้ย พี่เจมส์เราแม่งผ่านแม่งเฟี้ยวเกิน
เจ้าหน้าที่ป่าไม้โอ้แค่
เมื่อกู
เติมคำว่าเจ้าหน้าที่มาเนี่ยนะไอ้สัส
พิมพ์ไปว่าเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เนี่ย
ไอ้แค่กูได้ยินตั้งแต่ต้องกรมป่าไม้แต่โอ้โห
แล้วอาชีพป่าไม้
ไอ้ ไอ้นุว่าเหี้ยแล้วนะ
โอ้ โห เอาแล้ว
ขอดีๆนะขอดีๆ โอ้
มันจะมีความพี่อยู่ที่ใครว่า
แค่กูอยากรู้ทำไมทุกคนต้องว่าคนไปว่าคนเป็นก้างปลาไว้สัตว์
รอชับพี่อย่างนั้น มันวาดโทรศัพท์อ่ะเออ
ทำไม
ไปสีมีสีให้ด้วยไปสี เอาไปสีเอาดาวครับดาวดาว
ช้างซ่อมแม่มึงช่างไอ้เวน
นั่นแหละ มีเก้าอี้ด้วยมีเก้าอี้
ช่างอะไรช่างประปา
ทางมาป่า
ช่างไฟ
ไอ้เหี้ยมันจะมาหมดแล้วอ่ะ
อะไรวะโน้ใบดิ
นะ เอาเป็นเกี่ยวกับ การวาดรูปอ่ะ
ก็คุณรู้มันมีคนใบอยู่ไหมอะ
โอ้
ช่างเมล
อากูใบให้ละ
ไอ้เหี้ย
เดียวก็เยอะ
อากูใบคำหนึ่งอ่ะ อ่า
อะไรวะ
กูมีคาถาแหละ
ฮ่า
เฮ้ยอะไรวะ
ฮ่าฮ่า ฮ่า
กูใบขนาดเนี้ยดิ
ตายเหี้ยอะไรวะ
โอ้โห
จิตรกรพ่อ
ขวา
ไอ้เหี้ยอะไรวะช่างสีไม่ถูก
ตาสีบนหัว
โอ้
กู
ของตายเหี้ย
แม่งไม่สนใจเรื่อง
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่เลยกูพิมพ์ของจริง
ขนาดมีเขาขนาดมีเขาว่าทานนะ ขนาดทา
โอ้ไม่รู
นี่
้
โอ้โหไอ้เหี้ยเนี่ยตัวพีคเลยเนี่ยไอ้บอลเนี่ย
ไอ้สัตว์ ให้ไอ้ทาย
ไอ้บอลเนี่ยตัวพีคเลย
อะไรวะ
นี่
อะไรอะไรวะ
ตัวเหี้ยเลยเนี่ย
โอ้ยสัตว์กูนึกว่าซันตาคลอสเลยเหี้ยเอ้ย
เออ อะไรวะอาชีพอะไรวะ
เนี่ยตอนนั้นบ่นกลางปลายไหมไอ้สัตว์
อะไรวะ
นี่กูทำดีๆ
อ่า
ไอ้สัตว์กูนึกว่าผีกระสือไอ้เหี้ยแล้วก็เติม
เอ็ด
เหี้ยอะไรเนี่ย
ครอบครัว อะไรวะ
โอ้ ยเริ่มไปรูปร่างแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะคอมัน
มันคืออะไรเศษอะไรเหี้ยเศษ
กูเติมคอก่อนดิ
อะไรวะ
ไอ้อยากรู้ว่ามอเตอร์เย็บผ้าไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
อันนี้คือ
อะไรวะ อะไรวะ
ไอ้ตัวเหี้ย
อะไรวะ
อันนี้คือหมวกอันนี้คือหมวกไอ้เหี้ย
คืออะไรวะ
แล้วจะมีแบบกระต่ายโผล่มาไอ้เหี้ย
อะไรวะบอล
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรน่ะ
อะไรวะ เออ
แถมไว้
อะไรวะ
ล่าก็ไม่ใช่อ่ะ
นารุโตะ
อันนี้คือกระต่าย
นารุโตะ
มันรู้สึกว่า
นารุโตะถูกแน่นอน
นี่มัน
นี่
ตกไม่
ไม่ใช่
นารุโตะ
อะไรวะ
เจ้า
ถ้าเก่งปืน
ไอ้เหี้ยกูไอ้สัตว์กระดูกเป็นขี้ข้างเลย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันคืออะไรอ่ะมึงว่าคนไม่รู้
อะไรวะ
มันคืออะไรอ่ะ
เรื่องหมด พ่อ
เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะ
กูไม่รู้
มันคืออะไรอ่ะใบ้หน่อยได้
เทียบ
อะไร
ไหมอ่ะ
อะไรอ่ะ
ก็กูไปเสร็จ
โอ้ย
อะไรวะ
เหี้ยมันคืออะไรอ่ะมันไม่บอกด้วยดูดิ
เออ
โอ้โหอะไรอ่ะคือบอกหน่อยก็ได้
ไอต่อมาเลย
เหี้ย มันคืออะไรเมื่อกี้
ไอต่อมา
ได้
อ๋ออ๋อ นี่นี่เว้ยมันเป็นงี้
กูเฉลยใน
อย่างนี้อย่างนี้คืออะไรวะอย่าง
ไอ้แชทพูดคุยนะ
คืออะไรวะ
นี้อ่ะ อย่างนี้อย่างนี้อ่ะ
จะนี่
อะไรวะ
นี่ดาวอ่ะนี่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 
อะไรวะ
ได้ไอ้สัตว์กูนึกถึงนี้เลยไอ้สัตว์
เฮ้ยถูกเลย
เฮ้ย
ถูกเลย
เออ
ไอ้ยถูกแล้วเออ
โคตรง่าย โคตรโคตรโคตรของโคตรง่ายอ่ะ
นี่
กูเห็นลูกศรแล้ว
คืออะไรวะกูดูไม่
เออ
กูรู้เลย
ออกอ่ะคือ
พูด
เห็น
อะไรอ่ะ
เราโคตรง่ายอ่ะ
ลูกศรแล้วกูรู้เลย
ไอ้ตรง
เห็นลูกศร
อ่ะ
กลมๆนั่นคืออะไรอ่ะ
แล้วกูรู้เลย
เอาง่ายๆเออเดี๋ยวว่าให้คำหนึ่ง
ไอ้เติมสีให้เติมสีให้เติมสีให้
ลอง
นี่เติมสี
ลองลอยเอาอากาศ
เฮ้ยอย่า
อะไรวะดูไม่ออก
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
เฮ้ย
อ่ะคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยอวกาศอวกาศเป็นหลายนะเว้ย เป็นหลายอย่างด้วย
เร็วๆเฮ้ย
เออ
เออควาย
น้องหมีกูเงียบเลย
ช่างแอร์ช่าง
ดู
น้องหมี
แอร์
เหี้ยอะไร
เงียบเลย
ไอสัตว์ไส้กรอกกับไข่ดาวเหรอไอสัตว์
กูดูไม่ออกอ่ะ โอ้ไข่ดาวว่าเกิดมึงจะทำอย่างนี้กูว่ามึงจะทำเหอะไอ้เหี้ยสภาพ
ไอ้บอลเลขศูนย์เลยบอลเลขศูนย์เลย
นักบินอวกาศโอ้กูเห็นแต่ไข่ดาวไอ้สัตว์
โอ้
ไอ้ไอบอลไอบอลศูนย์แต้มไอบอลศูนย์แต้มไอ้เหี้ย
กูไม่เก่งเรื่องอาชีพวะไอ้เหี้ยเป็นสัตว์ได้จำปลาไหลไฟฟ้ากูได้เปล่า
จบละ มาแล้วจิบหายแล้วผู้หญิงวาดด้วยผู้หญิงวาดด้วยเร็ว
แล้ว
ความ
เร็ว
มี
สามารถสวยกว่าของกูอะ
เร็ว เร็ว วันนี้เราจะมาดูกันว่าผู้หญิงวาดรูปสวยขนาดไหนครับเพราะว่ากูวาดรูปเกรดหนึ่งตั้งแต่ตอนประถมเลย
อะไรอ่ะ คืออะไรวะ
ไอ้สัตว์
คือ
เหี้ย
อะไรวะ
อะไร
อะไรวะเนี่ย
ยัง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 
อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ใครเดาออกบอกด้วย
อย่าเพิ่งอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอะไรวะเนี่ยอย่างน้อยพวกเขาก็แบบว่าสวยกว่าพวกกูอะ
อะไรวะเนี่ย
กูเชื่อว่าอย่างนั้น
ดูเวลาด้วยนะโอ้โหแล้วมีเล่นสีด้วย พยาบาลมึงดูอย่างพยาบาลวะ
ประตูทางเข้าอ่ะเออ
แล้วเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะ
อาจารย์โกโจ
อะไรวะ
อาจารย์โกจู
ใช่
อะไรวะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อย่างนี้อะไรอ่ะ
ไม่ครับมี
อันนี้คือหมวกอันนี้คือหมวกอันนี้คือหมวก
หมด โอเค
หมวก
แม่ค้าจะอะไรอ่ะ
เนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
สั่ง
อะไรอ่ะ
แล้วดูหน้าดิ โอ้ยเหี้ย
อะไร
หน้า
อะไรเนี่ย
วะ
แม่งอย่างดุเลยอ่ะหน้าแม่งอย่างดุ
อะไรวะ เอ้า
เอ้าไอ้เหี้ยใช่เฉยไอ้สัตว์
อะไร
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
what the fuck
อ้าว
อ่ะทำไมอันที่ง่ายๆทำไมกูเสือกตอบไม่ถูกวะ
กูรู้แล้วกูรู้
อะไรวะ
อะไรวะอะไรวะ
รู้แล้ว โคนัน
อะไรวะ
อะไรวะ
ไงโคนันโคนัน
อ๋อ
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 อ๋ออ๋อ
กูได้แล้ว
อันนี้
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยอันง่ายๆกูเสือกไม่รู้ไอ้เหี้ยโว้ย
โอ้
โอ้ มีกูว่าลึกลับสัตว์อะ
โอ้โห
ไม่รู้จะวาดยังไงอะ
เดี๋ยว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 อันจริงๆนะกูแม่งกูรู้สึกแม่งไม่ใช่นักสืบกูว่าเหมือนเป็นฆาตกร
โอ้โห
ก็นึกว่านักล่าก็นึกว่านักล่า
เองอะไอ้เหี้ย
อันนี้
อะไรวะ
อะไรอะ
อะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
หม้อหุงข้าวเหรอ
หม้อต้มหม้อต้ม
หม้อหุงข้าวเหรอ
อะไรวะเนี่ย
กาน้ำร้อนเหรอวะ
อ๋อ
ไม้กางเขนแน่นอนอ๋อ
ไม่กันอะไรวะอะไรกันเขียนอ๋อ
หรือเปล่าวะ อ้าวไม่สัตว์ไม่ใช่
ไม่ใช่พาย
ถูกแน่นอนถูกแน่นอน
พระเยซู อะไรวะเต้ทำไมไม่ถูกอ่ะ
อ้าวเหี้ยพยายามบอลพ่องไอ้สัตว์เอ้ย
ตาเหล่ด้วยตาเหล่
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่อีกเหรอ
มีบวก
อะไรวะ
อะไรวะ
เนตรวงแหวน
ว่าผิด
เอ้ยถูกแล้ว
เนี่ย
เฮ้ยไอ้นั่นรู้ไอ้นั่นรู้ไอ้รู้
อ๋ออ๋อ
รู้อยู่
อะไรวะ
นี่กูใส่เนโจกังให้ด้วยไม่
อ๋อไอ้เหี้ยคน
ตาน้องไปทำอะไรอ่ะ
นี่โคตรแม่น
อ่า
ตาไปทำอะไรอ่ะ ตาน้องไปทำอะไรอ่ะไอ้เหี้ยโคตรง่ายอ่ะโคตร
ตาอะไรวะ
มองสาวมอง
ตรงเลย
ตาอะไรวะ
สาว
ทางตาไว้ค่ะ
ไอ้มองสาว
ขยะ
ไอ้มองสาว
ขยะ
หมอดู
โอ้
โอ
เดี๋ยว้นะ
โอ้โห
ใบขนาดนี้ไม่รู้หรอกครับ
หมอดูโอ้มึงดูแค่นี้แหละล่ะไอ้สัส
หมอดูเข้าไปเว้ยคนขี้กล้าแล้วก็ดูมองอะไรวะ
โอ้โห
หมอตากูเลยหมอตา
เอาคุณรู้แล้วปุ้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
พ่อมันแม่กูเหี้ย
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
เหี้ยเจเป็นสัตว์
เหี้ยวะ
คืออะไรอ่ะ
สาหร่ายเท่าแก่น้อย
แต่ที่กล้าเห็นแล้ว
อะไรอ่ะ
สาหร่ายเท่าแก่น้อย
ใช่ป่าวะ
อ่ากูตอบถูก
อ่าใช่
ตรงอ่ะโคตรตรงอ่ะบอกเลยโคตรง่ายอ่ะเนี่ย
อะไรอะ
อ๋ออ๋อ
ไอ้นัดพูดจากใจจริงนะมึงเห็นไหมไอ้ที่มึงวาดไหม
เออ
เอาไปตีหัวพ่อไง
กูนึกถึงพวกแบบกูนึกถึงพวกจอมเวทในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์อะไอ้เหี้ย
อ๋ออาเบริโอซา
อวดาเคดับล่า
นาซาวาด
โอ้โห
อาสา
จะวาดยังไงดีวะ
ไอ้เหี้ยเขาไล่คาถาเราบอกว่านาซาไอ้สัส
เอ
วิดีโอ
ต้องวาด
สเปรสโซ่
ซา
ยังไงดีวะ
วัตถุ
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
อันนี้นาซา
อันนี้อะไรล่ะ
วาดอะไรดีวะ
สุจิ อสุจิ
ที่
เขาเพิ่งเริ่มวาดไอ้เหี้ยไม่ก็รีบ
ที่
อนุจีพ่อเป็นอายุไอ้อาที่
อันนี้อะไรวะ
มีคน
ไอ้เน็กไทด้วยโอ้โห เน็กไทเหี้ย
ไม่ใช่ มันตัว
อะไรอะ
กูไม่รู้จะวาดยังไงละ
อะไรวะ
โคตรง่ายเลยนะ
เดี๋ยววะ
ง่ายเหี้ย
โอ้โหมึงมีคนรอบล้อขนาดนี้
เอ้า
นักร้องอะไรวะ
เอามีถูกเฉยอะไรวะ
อะไรวะ โคตรง่ายอ่ะมีคนดูข้างๆอ่ะ
อะไรอ่ะ
หนังไทยอ่ะหนังไทยเขาชอบอ่ะหนังไทยชอบอ่ะ หนังไทยชอบมีอยู่ฉากเยอะๆเลยอ่ะ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
ต้องปูพรมแดงไหมเอาพรมแดงได้ไหม
อะไรวะ
เดี๋ยวพรมแดงให้พรมแดงพรมแดงพรมแดง
โอ้ย โอ้ย
แดง พรมแดงเอาพรมแดง
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
หนังไทยมีตั้งเยอะ
อ้า
อะไร
รู้แล้ว
อะไรพี่เจมส์
อะไรวะ
ไอ้ดิ
หนังไทยเรื่องเยอะเราไม่เจมส์
โอ
อะไรวะ
ไอ้สัตว์พิมพ์ไงวะไอ้เหี้ยคุยกูรู้แต่
้ ไอ้เหี้ยไอ้คุณนึกว่าเมนไอ้สัตว์
ไม่ใช่ไอ้สัตว์
อะไรวะนางแบบโอ้ยเฮียเอ้ย
เอ้า เอ้า เอ้า
เอาเดี๋ยวมีคนตอบแล้วทำไมมันไม่ถูกอ่ะ
โอ้โหที่คิดไม่ถูก
ใช่
เอ้าไอ้เหี้ย
ก็พิมพ์เหมือนกัน
เอ้าไอ้นัทตอบแล้วทำไมมันไม่ถูกโอ้โหไอ้เหี้ยแต่ละคนไอ้สัตว์แต่ละอย่างที่กูเห็นโอ้ไอ้เหี้ย โอ้ยกูเห็นกูท้อเลยไอ้สัตว์ ได้แต่กูจะทำแบบสุดความสามารถ
อ่าจีกูจะดู
<laughs> สุดความสามารถ
เนี่ยผ่านไป10 วิแล้วมึงยังไม่ว่าตัวเหี้ยเลยเนี่ย
ใช่ใช่มันคือตัว
ใคร
อะไรวะเนี่ย
เหี้ยพี่
สีน้ำตาลตัว
อะไรวะ
ใช่
อะไรวะ
พี่บ้านมึงอ่ะ
เหี้ยอะไร
โอ้โหไอ้สัตว์
เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์
เด็กไทยไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ย
คนไทย
มิสเตอร์บีน
กูนึกว่าท่ายากโทษที
โคตรเหี้ยเลย โคตรเหี้ย
อะไรวะเนี่ย ไหน
อะไรวะ คืออะไรนี่
นาย อ่ะไอ้เหี้ยกูเหี้ยว่าไอ้สัตว์
ตัดผม
ไอ้เหี้ยไอ้หน้ามันจุ้งขนาดนั้นเลย
มันคืออะไรวะ
ควรคิดอะไรดีอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มันคือ
มนุษย์กบปะเนี่ย
อะไรวะ มิสเตอร์บีน
อะไร
ไอ้สัตว์ได้ ขี้
อะไรวะ อะไรวะ
อะไรวะ
วี่ตีนวี่ตีนอะไรวะ
วีตีน นายก
วี่ตีนนายก
วีตีนนายกคืออะไรวะ
อะไรวะ
ขี้ไอ้สัตว์ขี้อ่ะ
อ๋อขี้ยี่ตีนนายกใครวะ
เออ อ่ะนี่ไอ้เหี้ยใบดีไอ้สัตว์เออ
ฮะ
ขี้ตีน
ใครอ่ะ
รองนายกพ่อ
อะไรวะกูไม่รู้อ่ะ
อุ้ย
ขอไข่ด้วยขอไข่ด้วยไง
อะไร
อ่ะขึ้น
หัวไข่
ต้นด้วยค่า
อะไรวะ
โง่อะไร
อะไรวะ ค่าอะไรวะ
ฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงไอ้สัตว์เอ้ย
ค่ารับใช้
เอาข้าราชการใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ
โอ้โห
ค่ารับใช้มึงไปพิมพ์ว่าทาสเลยแหละไอ้สัตว์
กูเปรียบ
เออไม่ มึงไม่วาดตำรวจอะไรงี้วะ
กูเมื่อกี้กูเขียน การกูเขียนลอลิง
เฮ้ยเฮ้ยดูกูดูกูไอ้เหี้ยดูกู เนี่ยมัน
อ่าได้ได้
โอ้โห ลูกกู
ดูกู
ลูกกูนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมีกระดองโผล่มาด้วยสัส
อะไรวะ
นะแป๊บนึงระหว่างที่เราหัวเราะคิกๆหมี่กูเงียบเลย
ไง มันคือเหี้ยอะไรวะน่ะ
เงียบแม้กระทั่งเกมผีอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเลยเนี่ย
นี่นี่
อะไรวะ
อยู่บนเวทีอยู่บนเวทีกูไปแล้วเนี่ย
บอกได้ที่อ่ะ
อะไรนะ
เออเอออย่างนี้ดิวะ
อะไรวะ อะไรวะ
โอ้ย
มึงช่วยวาดมากกว่านี้ได้ไหมมากกว่า
โอ้ยแต้นำ
นักร้องเรียกว่าอะไร
นี้ได้ไหม
โด่งแต้นำโด่ง
อะไรสัตว์
นักร้อง
ไอ้เหี้ยมึงจะบอกหาแม่มึงอ่ะ
คืออะไรอะขวามืออะ
จะบอก
นี่
ขวามือคือ
ทำไม
ไม่ใช่เหี้ย
อะไรอะขวามืออะ
ยังตอบผิดอยู่เลยวะน่ะ
นั่นเหี้ยอะไรวะน่ะ
อะไรวะ
ขวามืออะคือเหี้ย
อะไรวะน่ะนัก
บน
อะไร
ร้องอะไรวะ
เวทีก็ทำไม่ล่ะบนเวทีก็ทำเหี้ยอะไรกันล่ะ
เย็ดมั้งไอ้เหี้ย
ร้องเพลง
ไอ้สัตว์เอ้
ร้องเพลง
ย
อะไรวะ
เนี่ยชาวล็อกเลยเนี่ยไอ้สัตว์นี่เจาหูด้วย
เอาอุ้ยดังพอดีเหี้ยเกือบแล้ว
นักร้อง
ไอ้แย่คำตอบนี่
นัก
ร้องเพลงนักดนตรี
ร้องเพลง
จะบ้าตายโอ้โห
เว้ยเหี้ยเอากีตาร์มาไอ้กูนึกถึงนักดนตรีเห็นคนตอบไปแล้วเอ้าไม่ใช่เอ้าไอ้เหี้ยแล้วเป็นไรวะโอ้แทนที่จะวาดไม้ให้กูดูไอ้สัตว์
เดี๋ยวดู ดูเดี๋ยว แป๊บนึง แป๊บนึง
ไอ้เหี้ยเลยเนี่ย
กูวาดแล้วไอ้เหี้ยที่มันถืออยู่ไงไอ้เหี้ย
ตั้งใจดู นะแป๊บนึงตั้งใจดูน้องปี
โอ้นั่นไม้เหรอกูนึกว่าหัวคน
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
คืออะไรอะ
โต
อะไรอะ
โดเรมอนไอ้เหี้ย
อ่ะเออว่ะ เดมอนเถื่อนนี่
โอ้โหใส่ผมสีฟ้าด้วย
อ๋อ อะไรวะมันคืออะไรอะ
เกมพ่อพี่เปล่า
อุ้ยผิดอันอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหหน้าดำเชียวหน้าดำเชียว
ทำไงอะ
ไอ้โ
อะไรวะเนี่ย
เหี้ยเลยเด้อ
อะไรวะ
ยิ้มด้วยไอ้เหี้ยฆาตกรมันไอ้เหี้ย
อ๋ออ๋อ
พายุน่ากลัวแม่
เปล่า อ๋อถูกแล้ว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 
เอ้
I am Joker
ได้ไหม
อ๋อ
I am Joker
อ๋อ อ๋อแอลจ็อกเกอร์
อะไรอ่ะ
เต่าเต่าอยู่ไหนวะเออนี่ไง
ไอ้เหี้ย วาดยิ้มมาโคตรน่ากลัว
ไอ้เหี้ยมันคืออะไรตลกอ่ะไอ้ตลกตลกอ่ะ
พี่เจมส์ ตลก
เร็วเร็วเร็ว
เอาพี่เจมส์
แต่
กูไม่รู้
พี่เจมส์
ตัวตลก
คืออะไรอ่ะตัวตลกกูเขียนว่าตลกอย่างเดียวอ่ะ
จ็อก โจ๊กเกอร์ก็มาไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้วกู วู้
กูร้อนอะไรของดีอะพาร์ทที่จะมีไม่เอาของดี
อะไร
ไอ้นี่ง่ายๆเลยง่ายๆเลย
พาร์ทที่
อะไรวะ
ไอ้เนี่ยกูว่า
ง่ายๆของมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกู
เออ
ง่ายๆของมึงคืออะไรวะเนี่ย
ว่าทำ เอ้ยมันจะมีนักข่าวบริการวะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้
ไอ้นี่
อะไรวะ ลูฟี่เหรอ
ไอ้เหี้ยละ
อ๋อลูฟี่เหรอวะ ลูฟี่เหรอ
ไอ้เหี้ยละ
ไอ้
เอ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เอ้ยถูกด้วย
เฮ้ยไม่รู้เอาอะไรวะ
อะไรวะ
ซอมบี้ซอมบี้
ที่ลูฟี่ คืออะไรอ่ะ
อะไรวะ อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้นี่ต่อยไอ้นี่
ไอ้นี่ปล่อยพลังขึ้นเต่าใช่เขาไม่ห้า
ไอ้พูดอย่างนั้นกูใส่เลยแล้วกัน
เอาไอ้สัตว์ เอ้ยทันได้ไอ้สัตว์
นี่
เข้าไปห้ามไม่
ไม่ห้า
ไอ้เหี้ย
โกเรยังชอบเลย
เอาไปเลย
โอ้โหไอ้รักยากเลย
นี่ดีกว่า
อะไรวะ อะไร อะไรวะเก็บเก็บอะไรเก็บอะไร เก็บศพเก็บศพที่อะไรวะ
เก็บกับพ่อ
กูว่าอะไรสัตว์
พ่อมึง
ปอเต็กตึงเหรอ
กูไผ่
เอ้าไอ้เหี้ย เขียนไงวะ
เขียนอะไร
อะไรวะ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้ด้านพ่อมึงไอ้เหี้ยนี่โคตรเหี้ยเลย
อะไรวะ อะไรวะ
อะไรวะ
อ๋อ
แม่งเอ้ย ไม่จะบอกว่าเขียนไม่เป็นนะ
อะไรวะ
อ๋อ ใช่
เฮ้ยถูกเว้ย
นี่ถูก
อะไรวะ
ถูกเว้ย
ไอ้มึงตอบ
ถูกเว้ย
คืออะไรวะ
เกือบแล้วไอ้เหี้ย
มึงตอบมาที่ตอนที่มึงเขียนถูกมึงไปดู Google มาใช่ไหมว่าเขียนยังไง
ไม่กูวันนี้ขึ้นบอกเลยเว้ย
ว้าวอีกคนเดียวคนเดียว
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ไอ้
ต่อ
วิน
สัส
สับปะเลอ
อะไร วะ เลิก
กลับเลย
เก็บศพพ่อมึงอะเขาทำศพไอ้ควายเหี้ย เออ
ตอบคล้ายๆกันไอ้เหี้ย
จำตอนที่เขาเผาพ่อไม่ได้เหรอไอ้เหี้ยที่เขาน้ำมะพร้าวไปล้างหน้าพ่อมึงอะนะ
เก็บแบบ
เฮีย
ล้างหน้ามึงด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเขาทำศพไม่ได้เก็บศพไอ้เหี้ย
ทำอะไร
กู้ภัยเนี่ยเขาเก็บศพ
ไม่เลือกไม่เลือกระวังนั่นไงเรียบร้อยไม่เลือกนี่ไง
กู
เรียบร้อย
ไม่รู้จะว่าอะไรเว้ยแม่งยากจัดเลย
ไอ้เหี้ยสภาพก็เหมือนกันไอ้เหี้ยที่กูบอก
อะไรวะ
โอ้ยสัตว์แต่คนไอ้นี่แหละ
ไอ้เหี้ยเนี่ยตอบยากสุดไอ้สัส
กูไม่รู้เว้ยกูคิดอยู่ว่ากูจะวาดยังไงเว้ย
เอาโหแล้วใบเลย
ตั้งแต่พากูตอดนกพายุนะมึงไงไอ้สัส ไอ้เหี้ย
นัก
อ่ะ
นัก
แค่นี้กูว่าก็น่าจะรู้แล้วนะเนี่ย
อะไรวะดิคอร์ดมัน
อี
อ๋อกูได้ละ
โอ้โห
ตอบคนแรกเลย
โอ้ไอ้เหี้ย
สัตว์
โอ้โห
อันนี้
ถ้ามึงเขียนว่าเนตรนารีมันจะฮากว่านี้อีกเชื่อกู
สี่
โอ้จบแล้ว
เอ้าไอ้สัตว์กูยังหยิบไม่ทันเลยไอ้เหี้ย
เว้ย
โอ้อะไรวะ
โอ้ก็ยังคงแชมป์เหมือนเดิมอะครับยังคงแชมป์เหมือนเดิม
เฮ้ยพี่เจมส์ เจมส์สักเกมไหมมันธรรมดาไปสักเกมไหม
จะเก็บไหม เอาหมวดสัตว์บ้างดีอยากได้สัตว์บ้างอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
อยากเอาสัตว์บ้างอ่ะ
ไม่ต้องเอาทั่วไปไอ้เหี้ย
ดูกวนดีอะ
ได้
กูไม่ชอบ
ไปละ เอาละครับคุณผู้
<laughs>
เอาไอ้เหี้ย
ชมก็กราบขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เฮ้ย
subscribe ไว้เจอกันซีเกมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ